สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตอนนี้เวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับ เราเพิ่งขึ้นมาถึงดอยอินทนนท์เมื่อกี้นะครับ ประมาณ 2 ทุ่มครึ่ง แล้วก็ไปอาบน้ำ นะครับตรงป้ายอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ตรงข้างหน้านู้นจะเป็นลานกลางเต็นท์นะครับ ปีนี้เป็น ปีที่ 3 แล้วนะ ที่เรามา ดอยอินทนนท์ช่วงปีใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวพาไปดูลานกลางเต็นท์ข้างบนเฮ้ยไม่ใช่ข้างบนข้างล่าง วันนี้วันที่ 1 นะครับ 1 มกราคม 69นักท่องเที่ยวไม่ค่อยเยอะนะ ไม่ค่อยเยอะถ้าเทียบกับวันที่ 31 วันที่ 31 ปีที่แล้วที่เรามาตรงนี้ไม่มีที่จอดนะ แล้วก็รถนี่จอดเต็มไปนู่นเลยนะครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์เดี๋ยวเราพาไปดู ตัววัดอุณหภูมิครับว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะตอนนี้ 3 ทุ่มนะ ตรงนี้เป็น ตัวเลขวัดอุณหภูมินะครับ ตัวภาษาอังกฤษเขียนว่าดอยอินทนนท์นะ 11.4 องศานะครับ เวลา 3 ทุ่ม เดี๋ยวไปดูว่าพรุ่งนี้จะเท่าไหร่ พรุ่งนี้น่าจะเลขตัวเดียวนะ โอ้เสียงไม่ค่อยดี เดี๋ยวพาไปเดินดูที่รถนะครับ เราวันนี้นอนในรถนะเพื่อนนะ เอาเต็นท์มานะ แต่ว่าไม่ได้นอนเต็นท์ นอนในรถ หมอกหนามาก ตรงนี้เป็นลานจอดรถนะครับ ปีก่อนเอ้ยไม่ใช่ปี ปีที่แล้วเราก็มานอนตรงนี้แหละ ก่อนขึ้นไปดอยอินทนนท์ ปีนี้เราก็มานอนที่นี่อีก ก็ตอนเช้าว่าจะไปดูแม่คะนิ้งนะครับ จุดประสงค์ของทริปนี้คือจะมาดูแม่คะนิ้ง นี่ครับซ้ายมือนี้รถเรานะใต้ต้นดอกซากุระ ไม่รู้ว่าในกล้องนี่เห็นเป็น ขนาดไหนนะ มันค่อนข้างมืดนะครับตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ในรถนะครับเพื่อนๆนะ เรา แง้มกระจกไว้นะครับ แล้วก็สตาร์ทรถ แต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ก็นอนในรถนะครับค่ำคืนนี้ อากาศหนาวมากครับเพื่อนๆนะ มีผ้าห่มมี ใส่ กางเกงขายาวนอนนะครับแล้วก็ใส่หมวกนอน พรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปดูแม่คะนิ้งกันตอนเช้าที่ดอยอินทนนท์นะครับ วันนี้อาการไม่ค่อยดี เสียงไม่ค่อยดีอันนี้เราแง้มกระจกไว้แล้วก็มันจะมีมุ้งอยู่ตรงนี้
เป็นภูมิแพ้ค่ะทุกคน
มีมุ้งอยู่ตรงนี้นะครับทั้งสองข้างของกระจก
พาเสียตังค์ทีไร ภูมิแพ้กำเริบ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดีตอนเช้านะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เวลา ตี 2:55นะ อยู่ที่ อุทยานแห่งชาติอินทนนท์นะครับ เดี๋ยว เรากำลังจะขึ้นไปที่ด่านที่จะขึ้นอุทยานนะครับเดี๋ยวไปรอ ตรงหน้าด่านเลย เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 7.5 7.6 นะครับ <coughs> ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 7.6 องศานะครับ ตี 2:56 บรรยากาศตอนตี 2ครับ นี่ครับดู นะเปิดไฟ โอ้โห บอกไม่ไหนจะอันนี้อะไรอ๋อดอกซากุระ พญาเสือโคร่ง โอเคครับ เดี๋ยวเรา ขึ้นไปข้างบนกัน ตอนนี้ตี 3พอดีครับเข้ามาในรถแล้วโอ้โหฝ้า ข้างในนะเพื่อนๆนะ เปิดไฟฝ้านะครับ ตรงนี้ ไม่งั้นขับไม่ได้ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย กระจกนี้ มองไม่เห็นเลยเพื่อนๆ เราต้องลดกระจกลง ไล่ฝ้า ตอนนี้กระจกเริ่มมองเห็นแล้วนะครับไอน้ำเริ่มออกจากกระจกแล้ว พอเปิด ไล่ฝ้านะครับ จะมีลมร้อนออกมาที่กระจกข้างหน้านะ จะใต้กระจกนี่จะมีช่องลมอยู่นะครับตรงนี้ แล้วก็จะเป็นลมร้อนนะครับเป็นฮีเตอร์ออกมาไล่อากาศไล่ฝ้า ตอนนี้เราอยู่บนยอดดอยอินทนนท์แล้วนะเพื่อนๆนะ ตี 5:30นะครับขับรถขึ้นมา หนาวมาก ร้านค้าเปิดแล้วเปิดแต่เช้าเลย ของกินเยอะมาก ไข่ปิ้ง โอ้ย อยู่ข้างใน ของกินเยอะนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีของกินนะ เดี๋ยวไปดูอุณหภูมิ ตรงนั้น มีหมูด้วยหมูพวง ตรงข้างในนี้8องศานะครับ ตรงข้างในรั้วนะ เดี๋ยวไปดูตรงถ่ายตรงไอ้นี่ ตรงที่ถ่ายรูปข้างหน้า นี่ตรงนี้
แม่ทำหัวมือโจปี้นั่นพี่
ตรงนี้6องศา วิ่อย่างหนาว ตรงที่ถ่ายรูปตรงนี้6องศาข้างนอกนะครับ เมื่อกี้เราจอดรถไว้ที่ลานจอดนะครับตรงข้างบนเลยนะ นักท่องเที่ยวครับ เริ่มทยอยมาแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายสูงสุดแดนสยามนะครับ ตี 5นิดๆ ตี 5จะ6โมงแล้วนักท่องเที่ยวเริ่มทยอยมา อากาศเย็นมากครับข้างบนเนี้ย ตอนนี้มีรถกำลังขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปดู อุณหภูมิตรงนี้ ตรงนี้กี่องศา โอ้ย ตรงนี้6องศาเท่าข้างล่างเฮ้ยข้างตรงที่ถ่ายรูป6องศาเหมือนกัน6 องศา
เราจะได้ดู แม่คะนิ้งไหม
<laughs> ไม่รู้ว่าจะมีแม่คะนิ้งหรือเปล่า รถกำลังทยอยขึ้นมา เช้าแล้วเพื่อนๆมาดูแม่คะนิ้งกัน
ไหน
โอ้
ยังไม่เป็นเลยยังไม่เห็นมีสักหยดหนึ่ง
ป้อม กี้ซื้อน้ำแข็งมันล่าแล้วก็ถ่ายรูปให้ ยังเราไม่เกาะแล้วมั้งขนาดนี้ไม่ยังไม่ติดรถ
นู่นน่ะไปดูแต่พี่เขา
แล้วอ่างขางต้องไม่มีลมด้วย
อ๋อนี่ไงเล็กๆนี่ไงนี่ไง
เนี่ย
นี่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 
นี่ไงนี่ไงโอ้ เล็กมากวันนี้ เล็กมากเลยครับตรงเนี้ย
นี่ค่ะ
เนี่ยเล็กมากเลย
น้ำแข็งเกาะ
น้ำแข็งเป็นเกาะเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดเนาะ
เป็นเกล็ด
แป๊บๆนั่นนะ
เนี่ยครับตรงเนี้ย
เห็นไหมคะนี่ค่ะ
เนี่ยครับ
นิดนึง
นิดนึง นิดนึงก็ยังดีครับ
โอ้ยอันนั้นมันลบไงติดลบมันก็เป็น
ไปน่านนะ
อันนั้นกระจกรถนี่มีแต่น้ำแข็งเลยกว่า
ใช่ค่ะนี่มาปีที่3นี่ค่ะเห็นไหมคะ
นั่นไงนั่นไงเกล็ดน้ำแข็งเห็นป่ะ เห็นป่ะนั่นไงเออนั่นไงตรงนั้นเป็นจริงๆเกล็ด
อู้ตรงนี้ก็เยอะตรงนี้ก็มี
เออตรงนั้นเป็นจริงๆเกล็ดน้ำแข็ง
ใช่
เนี่ยครับ เชิญครับเชิญครับ อยู่บนลานจอดรถนะลานจอดรถข้างบนนะ
เอาไปแล้ว
เอาปังมาดูแม่คะนิ้ง นี่แหละฮะนี่แหละ ใช่ใช่จ้ะนี่แหละ มันจะเป็นจุดๆนะความเย็นมันไม่เท่ากัน นั่นแหละเนี่ยนะ จ้ะนั่นแหละเขาเรียกแม่คะนิ้งนี่ยังไม่ติดลบเลยเนี่ยถ้าติดลบจะขาวโพลนหมดเลย
ถ่ายรูปเหรอครับ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน
เพิ่งเคยเหมือนกันครับมาหลายรอบแต่เพิ่งเห็นเนี่ยครับ
เนี่ยมีกระจุกหน่อยอ่ะ
อุณหภูมิมันไม่ได้
มีกระจุกหน้อยอ่ะ
ปีที่3แล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
ผมมาเมื่อ10 ปีที่แล้วอ่ะแล้วก็มาอีก แบ่งได้
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันครับที่เห็น3 ครั้งไม่เห็น
แล้วค่อยไปซื้อใหม่ลูกถ่ายวิดีโอมั้งเหรอ
กำลัง ถ่ายรูปแม่คะนิ้งกัน ใส่หมวกสิ
ชายนู่น
ฮะ
นี่
ไปดูอุณหภูมิยอดหญ้าครับ
ใช่
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับพี่
0.9 ครับ
0.9 องศา
มีแม่คะนิ้ง
มันมีแหละแต่เห็นไหมมันมีนิดเดียวเนี่ยแม่คะนิ้งอ่ะ
ครับผมตรงนู้นก็มีเหมือนกันเนี่ย
มันก็ศูนย์นั่นแหละครับแต่ว่ามันไม่มีน้ำค้างมันเลยไม่เกิด
อ๋อ
ปกติ
ถ้าน้ำค้างเยอะมันก็จะเยอะ
ยอดหญ้า0 องศาเกินไป
ความชื้นมันแค่58เอง
เกินไปเลย
ศูนย์อยู่แล้วยอดหญ้า ได้เลยครับถ่ายครับ ปากก็ยังดีๆอยู่เนี่ยเป็นเหมือนกันเลย
เป็นเหมือนกัน
ปากก็
อุณหภูมิยอดหญ้าตอนนี้
ดูปากไง
0.3 องศานะครับ
นี่เดี๋ยวให้ดูอะไร
มาดูพี่บอมเลยโอ้0 องศา
ใช่
0 องศา
องศามันเดินไปนู่นแล้วมันจะขึ้นรถอย่างเดียวเลย
หนาว โอ้ อุณหภูมิยอดหญ้านี้ 0สุดยอดครับวันนี้หนาวจริงๆมือชาหมดแล้ว
โอ้โหถ้า มาเชียงใหม่มากี่ปีแล้วยังไม่เคยเจอ
ภารกิจสำเร็จแล้ว
ภารกิจสำเร็จแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลงจากดอยอินทนนท์แล้ว เดี๋ยวระหว่างทางน่าจะมีอะไรตื่นเต้นน่าจะมีอะไรสวย
ๆอย่าพูดสิไม่มี
ตอนนี้กำลังลงจากดอยอินทนนท์นะครับเพื่อนๆนะ หน้าจอนี่ ขึ้นอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้ เห็นตัวอักษรขึ้นอยู่นะ เรากำลังลงจากดอยอินทนนท์ครับ ตัวส้มๆนี้เต็มเลย อันนี้เรา กำลังลงมานะครับ แล้วไอ้สีส้มๆเมื่อกี้สัญลักษณ์ส้มๆมันหายไปหมดเองนะครับเพื่อนๆมันหายไปเองนะ ไม่รู้ว่าอะไรยังไง เอาใจไม่ถูกเหมือนกัน อยู่ดีๆมันก็หายนะครับ เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะเนี่ยแค่ขับมาเรื่อยๆ ตอนแรกกะว่าจะ ดับรถแล้วก็สตาร์ทใหม่นะเผื่อมันหาย แต่ยังไม่ได้ดับรถเลยเมื่อกี้ถ่ายวิวอยู่ๆมันก็หายไปเอง อะไรยังไงของมัน ไม่เข้าใจ ตอนนี้ประมาณ8 โมงนะครับ เราลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงนู้นเป็น ด่านทางเข้าอุทยาน เดี๋ยวเราไป ประทับตากันก่อนนะครับ เรายังไม่เคยมาประทับตาอุทยานตรงนี้เลยนะ ประทับตาตรงนี้ได้ไหมครับ ตรงไหนครับ ข้างบน ผมเพิ่งลงมาจากข้างบน อ๋อ
น้องต่างชาติ4 คน
พี่ไปเที่ยวกิ่วแม่ปานหรือยังคะ
ไปแล้วครับ
ไปแล้วใช่ไหมคะถ้าสมมติว่าพี่ยังไม่ได้ขึ้นเนาะอันนี้คือดอยหัวเสือนะคะ
ใช่
ตอนที่พี่อยู่จุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะพี่จะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะส่วนลายเซ็นอื่นพี่สามารถขอได้ตรงกม31พี่น่าจะลงมาแล้ว
อ๋อ อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบคุณครับอุ้ยสวยจังเลย อันที่สองได้ไปแล้วครับ นี่ ถ้าใครอยากได้ลายเซ็นตามนี้นะครับไปตามล่าเอาเองนะ <laughs> ขอบคุณครับ นี่เราได้มาแล้วครับ อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ ลายเซ็นมีหลายอย่างนะครับหลายแบบเลยถ้าใครอยากได้แบบไหนก็แบบเมื่อกี้นะครับก็ไป ตามเอาเองนะครับตามที่ป้ายเมื่อกี้บอกเราได้ตรงนี้เป็น ของพี่เขาเซ็นมาให้อุ้ยสวยมากเลยมีพระอาทิตย์ขึ้น ตรงด้านซ้ายมือจะเป็น ไม่แน่ใจว่าน่าจะกิ่วแม่ปานในดอยหัวเสือนะครับ แล้วก็ตรง พระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นกิ่วแม่ปานนะครับ ไป เรา ภารกิจเราสำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีแล้วครับ ตรง นี้ลานจอดรถทางเข้าอุทยาน เรียบร้อยครับไปเดี๋ยวเรา เดินทางเข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับเดี๋ยวเราภารกิจเรา จะมีอะไรต่อรอติดตามคลิปหน้านะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ